ได้ไหม ฉันขับเวฟอยู่นะ ฉันไม่ได้ขับเอนดูโร ขึ้นได้ไหมเนี่ย สบาย ว้า เฮ้ย เฮ้ย เอา สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ย บรรยากาศดีจัง นอนหนาวอีกแล้วนะครับ มีหมอกน้อยๆ แล้วก็ดูเนี่ยนักท่องเที่ยวมาแต่เช้าแล้วหกโมงเช้านะครับเนี่ย ตาล ตอนนั้นผมมาเขาปลูกทานตะวันนะ อันนี้ปลูกต้นมัน ตาลคู่นะฮะ รักตลอดกาลที่ตาลคู่ ตรงนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือ พอเวลาช่วงพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ แล้วดูดิ เป็นเขาเห็นปูนอย่างสูงเลยนะครับ ก็ พักหนึ่งนะครับ กว่า กว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ คือตอนนั้นเป็น อันเนี้ย ตอนนี้เป็นซ้ายทางเนี้ยนะครับ เป็นข้าวโพดนะครับ ทุ่งข้าวโพด แล้วตรงนี้ก็จะเป็น มันสำปะหลัง แล้วก็มีมะม่วง มีมะยงชิดนะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ เหมือนเป็นสวนเกษตรนะครับ เขาบอกมาก่อนตรงเนี้ยไม่มีใครอยากจะมาอยู่หรอก เพราะว่ามันอยู่ ในหุบเขากลางป่ากลางดงครับ แต่ตอนนี้นะ ที่ที่นี่แพงมากนะครับ สวย ฝั่งโน้นยังมีรีสอร์ทอีกเพียบนะครับ เนี่ยใครมาจะแบบ มาใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองนะ ตื่นมาสักพักก็เริ่มเก็บของอะไรแล้ว เพราะว่า ต้องให้น้ำค้างแห้งนะครับ แดดก็เริ่มมา จริงๆแดดมาไวกว่าที่เราคิดนะ สองโมงกว่าขึ้นแล้วอ่ะ ดูนู่น ดูทางนู้นน่ะ ให้ดูนะฮะ
เปรี้ยงเลย
โอ้
เออให้ตายเถอะ
ก่อนที่จะออกทริปเนี่ยก็แบบว่าเปิดตามดูในเพจนู่นเพจนี้นะว่าเฮ้ยมันมีแบบอุปกรณ์อะไรที่แบบเอามาเล่นได้มั่ง ผมก็ไปเจอเพจหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย ขายอะไรวะขายผ้าผ้าเช็ดหน้า เออผ้าเช็ดหน้าแบบ
พกพา
อัดเม็ดอะ
อืม
ผ้าเช็ดหน้าอัดเม็ดพกพาแค่หยอดลงไปนู่นเป็นไง
แล้ว โอ้
ฟูเลย
ไม่ถึงสองวิเลยอ่ะ
ใช่ไม่ถึงสองวิ แต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมตอนซื้อมานะเราไม่ได้ดูเลยอ่ะคือเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นรูปหน้าเว้ยเราก็คิดว่าผ้าเช็ดหน้าเราไม่ซื้อของแพงเรามาซื้อของถูกนะครับ เฮ้ย
อยู่นี่
อ๋อ ปึ๊บ
เฮ้ยฟูอยู่นี่ไง
ใช่ไหม ใช้ได้แล้วเหรอแค่นี้
เออ
เจ๋งเช็ดได้เลยเลยเนี่ย
ฟูอยู่ฟูอยู่
เออ
เฮ้ยแล้วถ้าเราใช้น้ำเย็นนะมันก็ไม่ดีกว่านี้หรอวะ
ดีเฟสดิ
แบบน้ำเย็นนะเช็ดแล้วมันก็แบบเออโล่งๆดีอะ
มันมีแบบเสื้ออัดเม็ดไหมวะ
ฮะ เสื้อ
เออเอามาอัดเม็ดเดี๋ยวใครทำนะบอกหน่อย
อันนี้คือผ้าเช็ดหน้าเม็ดเท่านี้ถ้าเสื้อมันไม่เม็ดอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้โอ้โหภาชนะยังอัดมาได้แค่นี้เนี่ยทำเสื้ออัดเม็ดพอใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งแม่งเลย
เม็ดเท่ากำปั้นแล้วที่ดูเสื้อแล้วต้องบางอย่างเงี้ย เซ็กซี่เลย
เออ เช้านี้ก็เลือกที่ไม่ทำอาหารนะครับเดี๋ยวขี้เกียจล้างเพราะว่าผมล้างล้างอุปกรณ์แล้ว แล้วเดี๋ยวสั่งอาหารอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเอาแล้วกันนะครับขับมาสามวันยังไม่เติมน้ำมันเลยประหยัดมากนะครับ New Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมรู้สึกว่า ขับแล้วติดใจอ่ะคือแบบอยากได้เลยคือแบบถ้าสมมุติว่าผมจะซื้อรถนะ คันต่อไปเอาไว้เที่ยวเนี่ย ผมซื้อ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แน่นอนนะครับเขาทำมารถแบบกลางๆอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยแม่บ้าน แม่บ้านก็ใช้ได้ทำแบบขับในชีวิตประจำวันไปทำงานทำงานได้หมดเลยทุกอย่างไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเลยนะครับคือไอเนี่ยก็สำคัญนะบางครั้งเรามัดของอะไรเงี้ยมันพลุงพลังนะครับเชือกลงมาไม่งั้นมันจะมาพัน หรือว่าเวลาเราขับสาวๆผู้หญิงเนี่ยนั่งกระโปรงเนี่ยไปทำงานเนี่ยมันสามารถลงมาพันได้ถ้าไม่มีครอบโซ่นะไม่ต้องไปออกหรอกครับจริงๆ แต่คือถ้าเป็นวัยรุ่นเอาออกก็เขาก็จะแต่งเหมือนเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมานะใส่สเตอร์สวยๆใส่โซ่ดีๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แม็กค่อนข้างที่จะทนทานนี่ผมวิ่งนี่แบบโอ้โหปับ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 รูดเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับผม ซาเล้งผมเนี่ย อะไหล่เปลี่ยนเป็น Honda หมดเลยนะ อ่ะเอาจริงๆเนี่ยเครื่องก็เครื่อง Honda แล้วก็ชุดท้ายเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อาร์มก็เป็นอาร์ม Honda ดุมสเตอร์ทุกอย่างเป็นของ Honda หมดเพราะว่าเข้าทุกอู่มีอะไหล่นะครับ
วันนี้เราก็ต้องมาเช็ครถโดยการเปลี่ยนโซ่สเตอร์แล้วครับเพราะว่า
เปลี่ยนโซ่เลยนะ
ใช่อันเดิมมันไม่ไหวแล้ว
อันนี้เป็นพันโลแล้ว
โซ่เก่าเราก็มีอุปกรณ์มานำเหนอ
อ่า
อีกตัวหนึ่งครับผมและนี่ก็คือ Eco โฟร์ Delta พันสาม
โอ้
มันจุไฟได้เยอะแบบ ถ้าเป็นมิลลิแอมอ่ะผมจำได้คร่าวๆคือมันสามแสนกว่ามิลลิแอมเลยนะ
สามแสน
เออสามแสนสี่กว่ามิลลิแอมเลยมันเยอะมากคือตอนนี้ไฟ
บาท โอ้โห
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถใช้ได้เก้าสิบเก้าชั่วโมง
ครับ เออแต่นี่เรายังไม่ได้ใช้
มี เรายังไม่ได้ใช้
เราจะเปิดยังไงให้ใช้จะลองชาร์จแบต
อืม เราจะเปิดจะลองชาร์จแบต
ตัวนี้ปะ
อ่าเราก็จิ้มไปจึ๊กแล้วก็กด power on ดี ซี ตู้เด้งนี่ชาร์จเข้าแล้วข้างบนเห็นไหม
อ่า
แล้วมันก็จะบอกกำลังไฟที่ใช้ไปคือเนี่ยหกวัตต์เจ็ดวัตต์ ห้าชั่วโมงยังไม่ยุบเลยเห็นไหม
ใช่ก็ยังใช้ได้เก้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับ
ใช่
เนี่ยใช้ไปเถอะอันนี้อันนี้ผมบอกผมเทสมาหลายรอบแล้วคือจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเหลืออีกห้าชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงนึงหมดไม่ใช่นะ
ใช่
และทางด้านหลัง
ด้านหลังคือ เอ ซี อ่ะลองเปิด เอ ซี ดิ
อ่าเปิด เอ ซี ตรงนี้นะครับกด
วางหัวด้วยพัดลม
จึ๊ก อ่าพอเปิด เอ ซี เสร็จปั๊บตรงนี้ก็จะติด
อ่า ติด
อ่า
ลมหมดแล้ว
โอ้โหโคตรเย็นนะครับอ่ะ
จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ศูนย์ถ้าแบบว่าใช้แบตหมดเลยอะ สูตรเขาเคลมว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ชาร์จเนี่ย ขึ้นมา ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ
Fast Charge อันนี้ก็เป็นแม่แรงไฟฟ้าปั๊มลมไฟฟ้าของพี่บอย Inner Car Dress Up นะครับนี่ก็จะมาร่วมกับอันนี้เป็นบล็อกบล็อกไฟฟ้าเหมือนกันนะไฟเปิดแล้วเห็นไหม
นี่ไฟท้าย
เออไฟท้ายเข้าแล้วนะครับ
มีไฟหน้าด้วยนะ
รีวิวของแป๊บนึงนะครับก็เหมือนใครดูก็จะดูรู้เป็นความรู้ในตัวนะในการในการออกทริปนะครับอ่ะข้างหลังเดี๋ยวเราจะใช้แม่แรงอันนี้ยกขึ้นยกลงนี่
เฮ้ย
นี่
เอาเรื่องอ่ะ
โอ้ที่เราเอามายกซาเล้งเนี่ยเอาจริงๆอ่ะอันนี้มันใช้สำหรับยกรถยนต์นะ
อืม แต่จริงมันยืดได้สูงนะอันเนี้ย
ตัวนี้ สูง
อืม
คือมันมันไม่ได้มันไม่ใช่มีแค่นี้แล้วก็ได้แค่นี้นะ
มันไม่ใช่แค่นี้นะเป็นสามชั้น
เออมันเป็นชั้นชั้นชั้นสูงอย่างนี้เลยนะ
อืม ยางแบรนด์อะไรก็ได้ฮะ แบรนด์องค์แบรนด์อูดอะไรก็เอามาได้นะ
เออ
อืม
อย่างไอไอเอออะไรวะ
ไอ <coughs> อะไรก็เข้ามาได้นะฮะ
เออนั่นแหละ โชคโชคอะไรนะที่มันเหมือนน้ำมันพืชอ่ะโอโอโอ
อ่ะ อืม มรกตเหรอ อืมไม่ใช่โอ
เฮ้ยไม่ใช่
โอ อืม เรามีนี่มานำเหนออีกแล้ว
โอ้โหนำเหนือเยอะจังโซ่สเตอร์โอซากินะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่
ครับผม
ทำให้การเดินทางเราราบรื่นนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
เราจะได้ตังค์ไปเติมน้ำมันนะครับ
แน่
นี่แบรนด์เขาดีนะครับมีโซ่สเตอร์ทุกขนาดทุกยี่ห้อนะครับจะเป็นรถเล็กรถใหญ่จักรยานมอเตอร์ไซค์ฮุนไดคาวาซากิอิซูซุ
ใช่ พอพอพอมุกตับไม่เอา
พอเหรอ นะครับมีคนถามอยู่เหมือนกันสเตอร์หลังพี่ใช้อะไรนี่สี่สิบห้าฟันนะครับ
อืม
โอ้โหวิ่งมันเป็น enduro เลยใช่ไหม
เอาเหอะ โดดดึงดัง
จริงแต่คือถ้าไม่ใช้พวกนี้ผมวิ่งกันไม่ไหวเพราะว่ารถมันหนักนะครับสองสามร้อยโล
ไม่ใช่ต้น
สเตอร์หน้าสิบสี่นะครับ
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.
วิธี การใส่
It's just what I do when
ตัวนี้ บางคนใส่ผิดหรือบางที่ใส่มาผิดจะอันตรายนะครับ
ผิดคือยังไงฮะ
ถ้าผิดจะอยู่ด้านนี้อันนี้คือผิด
เพราะว่า
มันมันจะหมุนฝั่งนั้นมันจะหลุด
อืม มัน มันจะมีตัวอะไรโดนตรงเนี้ย ปุ๊บ แล้วมันก็ปิ้วหลุดมาได้
ใช่ ตัวนี้มันจะหลุดต้องเป็นอย่างนี้นะครับวิธีการใส่
ให้หัวมันหันไปทางนู้น
ใช่เพราะ
เดี๋ยวใคร ใครเคยเปลี่ยนโซ่มาฮะ ถ้าแบบช่างเปลี่ยนมาเช็ครถตัวเองก่อนเลย
ใช่
เป็นยังไง
ปึ๊บ
อ่า
อ่า แจ๋วแค่นี้ เดินทางกันต่อครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะเป็นผู้นำนะครับ พาทุกท่านไปท่องเที่ยวพร้อมกับ New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โฉมใหม่คันนี้นะครับ สูงต้องต้องมีค้างคาวแน่ๆ แถวนี้เป็นถ้ำนะครับ แล้วก็เถิบกลับไปทางด้านโน้นก็จะเป็นพวกหุบป่าตาดนะครับ ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไร ทั้งตัวผม และทั้งคณะนะฮะ สาธุ นี่ มีแสงส่องทางด้านบนด้วยนะครับ แจ๋วเลยแต่เราจะว่าจะไม่เข้าไปนะ เพราะเรายังไม่มีข้อมูล แต่ก็ถือว่าสวยงามครับ จริงๆ สวยงามมาก หุบป่าตาดรู้สึกว่าข้างตอนนี้หุบป่าตาดปิดนะครับ เข้าไม่ได้ ถ้าใครอยากเข้านะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่ ถ้าใครอยากรู้ว่าหุบป่าตาดเป็นยังไงดูในช่องเราได้นะทริปวันเดียวเที่ยวอุทัยอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนผมขับ เวอร์ซิสเข้าไปดูอยู่นะครับ ตอนนี้เขาปิด เฮ้ยตรงนี้สวยอะถ่ายรูปก็สวยเนี่ย จริงๆนี่เขาเรียกเขาปลาร้าไม่โทรมันหายนะ อันนี้เป็นเขาปลาร้านะ จริงๆตรงนี้คือเขาปลาร้าแล้วก็ ทางด้านในนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไปได้ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติเราจะเดินป่าอะไรประมาณนี้เราจะท่องเที่ยวอุดเออเหมือนคล้ายๆแบบต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยบ้านล้านวิวนะครับ บ้านล้านวิว อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับ อะไรเนี่ยหุบป่าตาดโฮมสเตย์เหรอ ที่พักเยอะครับ เนี่ยหุบป่าตาดโฮมสเตย์ที่เขาเรียกว่าหุบป่าตาดตรงนี้มันก็จริงๆมันมันห่างกันแค่ประมาณสองกิโลนะระหว่างสวิตสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยกับหุบป่าตาดเนี่ยหุบป่าตาดก็คือในนี้มันจะเป็นหุบนะครับ ข้างในเนี่ยเข้าไปเนี่ยเหมือนจูราสสิกพาร์คเลย เป็นเมืองจูราสสิกเลยนะครับ แต่ตอนนี้ช่วงน่าจะสถานการณ์โควิดเขาก็อาจจะยังไม่เปิดให้เข้านะครับ ปกติจะมีน้องๆแบบว่าเด็กๆอ่ะคือเหมือนมารับ job ช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นไกด์นำทางคอยอธิบายว่ามันคืออะไรที่มามาจากไหนอะไรประมาณนี้ใครอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับเอ่อเข้ามาดูของผมได้ในคลิปเอ่อ อะไรนะวันเดียวเที่ยวอุทัยหรือว่าลอง search หุบป่าตาดอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวผมขอไว้ตรงนี้ด้วยกัน เดี๋ยวจะเดินทางต่อครับ ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ แคล้วคลาดไม่เกิดอุบัติเหตุเพศภัยอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าได้โลกได้ชาติได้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 โชคได้ลาภนะครับ จะเข้ามากราบไหว้ใหม่นะครับ ผ่านไปผ่านมา สาธุ สาธุ สาธุครับ
This town's so lame, I'm feeling so wired. It's four A M, I'm not even tired. We're in your car, we can drive away.
เฮ้ย เอา
Oh yeah.
เอนดูโร
เสีย
อืม
น้อยใจ เสียน้อยใจมาก ระบบไฟเรานี่ ไม่ได้เรื่องเลย
รวนแล้วรวนอีก
เออรวนแล้วรวนอีกนะฮะ ยังหาปัญหาไม่จบ ถ้าตัวนี้มัน
ไม่หาย
ไม่หายอะ
ก็ ไม่รู้เลย
ทำไงวะ ถ้าไม่หายเนี่ย ก่อนพันเทปพันสายไฟอันนี้ เดี๋ยวขอเทสก่อน
อ้อนุ่มๆอ่า
จะล้มตายก็เพราะไอ้เถาวัลย์นี่แหละพันขา เลย ขับเลยอีกแล้ว เข้าทางนี้นะครับ ซาเล้งก็เลยนะซาเล้งไปอยู่นู่นน่ะ ปิดเส้นทางสัญจรผ่านเขื่อน ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนู่นเนี่ย เดี๋ยวไปถาม ชายเลี้ยงวัว พวกที่พักกลางเต็นท์นี่เขาไปนอนกันที่ไหนกันบ้างครับ
ไม่ได้ตรงนี้ครับ
ตอนนี้เขาห้ามเข้าอ่ะ
เขาปิดหมดเนี่ยแต่แถบฝั่งนู้นน่ะมันเข้าได้
เดี๋ยวผมลองไปดูแถวๆตรงนั้นก่อน แล้วตรงนี้มันไปทางไหนอะครับเนี่ย
รีสอร์ทเขาไง
เส้นทางสันเขื่อนนะครับเขาปิดนะครับไม่ให้สัญจร ตั้งแต่เดือนมิถุนาเราก็ต้องมาเส้นทางเนี่ยฮะเส้นทางอื่นแต่ก็มีป้ายบอกอยู่ครับ สวยงามอ่ะ โอ้ โห น้ำแรงจะใสนะเนี่ย น้ำแรงใสนะเนี่ย
สวยดี
เฮ้ยมันลงทางไหนวะเนี่ย
น่าลง
กลางได้ไหมเนี่ย
นอนริมน้ำดีกว่าวะ
ฮะ
นอนริมน้ำดีกว่า
เออแต่เดี๋ยวเราขับเล่นด้วยก่อน
อืม
ขอ เอาเวฟลงไปดูหน่อย เวฟลงได้ป่าวะ โอ้ยรถ แย่แล้วว่ะเฮ้ยมันเอียงเยอะมากนะเว้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้เวฟมันจะพอขึ้นได้หรอก แต่ซาเล้งว่าขึ้นไม่ได้ว่ะ แต่การนอนริมน้ำต้องระวังนะครับมันจะมีงู โอ้โห ขึ้นได้ไหมเนี่ย สบาย วะ ขอดูฝั่งนี้หน่อย ได้ไหม ได้ดิลงไปดูหน่อย นี่ฉันขับเวฟอยู่นะ แต่ไม่ได้ขับเอนดูโร รอยวัวนี่รอยน้ำนี่น่าจะฉี่วัว โอ้โห ก็ได้อยู่ แต่กลิ่นขี้วัว แถวนี้กลิ่นฉี่วัวแต่เมื่อกี้น่าจะดีกว่าตรงนู้นน่ะ ดูท่า <laughs> เอะไรยกลง
อยู่ไม่ได้ ต้องค้ำไว้ไม่ค้ำแม่ง พับ
จะพังแล้วครับรถ
รถ
จะหักแล้ว ซ่อมทุกชั่วโมงจริงๆนี่โอ้โห
โอ้ ยขนาดไม่มีของนะเนี่ย
แย่แล้ว
มันอยู่ได้เพราะโช้คไงถ้าไม่มีโช้คแม่งดิ้นหมดแล้ว มันอ่อนกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ มันใกล้แล้วนะเนี่ย เนี่ย มันถูกโยกไงจนน่วมไปหมดแล้วเนี่ย ฟ้าเนี่ยมันอยู่เพราะโชคดึงล้างกันไว้ จุดนี้หัก
สภาพนะฮะสภาพ
อันนี้ก็หักนะครับ ตัวนี้มันไม่ชนกันนะ
ฝั่งนู้นก่อน คือสภาพถนนเป็นแบบลูกรังและเป็นหลุมอ่ะเวลามันขับมันก็แบบมีแรงกดกดกดตลอดเลยต้องยืนขับเพื่อไม่ให้น้ำหนักลงที่เบาะแล้วลงมาที่โครงรถให้มันอยู่ที่พักเท้าแทน
ทำเก้าอี้ตัวอยู่กับเฟรมเลยไหม นั่ง คนผ่านไปผ่านมาแถวนี้คงงงซ่อมรถมันใช้ช้อนหนู ต่อกันเปียงปังเปียงปังดูดิมันยึดไม่รู้กี่จุดเลย จริงๆนะแหมถ้ามีร้านอาร์กอนนะปังปังปังเลยเนี่ยเนี่ย